สวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อีกวันหนึ่งที่ลุงอิด มีโอกาสได้มานำเสนอคลิป พระชุดเบญจภาคีนะครับ ที่ลุงอิดได้สะสมเก็บมานะครับ ซึ่งก็ สะสมมานานนะครับ ตั้งแต่สมัยรุ่น คุณพ่อนะครับ คุณปู่นะครับ ก็จะมีด้วยกันห้าองค์ด้วยกัน องค์ที่หนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น พระสมเด็จ วัดระฆัง นะครับ องค์ที่สองพระซุ้มกอนะครับ องค์ที่สามพระนางพญานะครับ องค์ที่สี่พระรอดนะครับ และองค์ที่ห้าเนี่ย เป็น <coughs> พระ เดี๋ยวนะ สมเด็จสมกอนางพญา นะครับ ผงสุพรรณพระรอดนะครับห้าองค์นี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ย พระสมเด็จ เนื้อนี่แตกลายงาเลยนะครับ นะ สมัยรุ่นคุณปู่เก็บไว้ให้นะครับ นะ องค์ที่สองก็ เนี่ย ซุ้มกอครับ ซุ้มกอ นะ องค์ที่สาม เนี่ย นางพญานะครับ องค์ที่สี่ พระรอด ลำพูนนะครับ ครูวัดมหาวันนะฮะ และองค์ที่ห้าผงสุพรรณนะครับ นี่ ซึ่งทั้งห้าองค์นี้เป็นพระ พูดง่ายๆคือเบญจภาคีนะครับ ก็คือพระทั้งห้าองค์ที่ พระพุทธคุณสูงนะครับ แล้วก็ ชาวบ้านมักจะนิยม คล้องติดคอกันนะครับ ซึ่งลุงอิดก็ มีสร้อยเส้นเก่าอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับ สร้อยตั้งแต่ตอน ลุงอิดอายุ ประมาณสามสิบปีมั้งฮะเนี่ย นะครับ จะมีห่วงหนึ่ง สองสาม สี่ห้านะครับห้า โอ้โหหกเจ็ด แต่นี้ไว้คล้องเนี่ยนะครับ พระของ เบญจภาคีนี่นะฮะนะครับ อันนี้ก็เลยแยกมาให้ดูว่าแต่ละองค์เป็นยังไง เดี๋ยวดูกันนะครับองค์แรกนะครับ นี่ฮะ เห็นไหม เก่าคร่ำคร่าเลยนะครับ กรอบก็เป็นกรอบกรอบ เก่าโบราณนะครับ ถ้าแกะแล้วตรงนี้ก็จะ เสียไปนะครับ นี่ ดูเนื้อความเก่าเขานะครับ ก็ สมเด็จ วัดระฆังนะครับ อันนี้พิมพ์ น่าจะทะลุซุ้มมาฮะ เสียน นะครับ ศรัทธามากนะครับ กว่าจะได้องค์นี้มาเนี่ยอยู่กับปู่ก็ไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับมาตกทอดถึง ลุงอิดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ครับซุ้มกอนะครับ จริงก็อยากจะแกะดูเหมือนกันนะแกะออกมาแต่ว่า เสียดายนะครับเสียดาย ในความ เก่าแก่ของเขา เนี่ยนางพญา เดี๋ยวนี้ผงสุพรรณนะครับ บางคนว่าเอ๊ะนางพญากับผงสุพรรณนี่ต่างกันยังไงดูที่ ข้อศอกซ้ายนะครับถ้านางพญาเนี่ยเขาจะชิด ชิดกับเขางอเป็นเป็น เหมือนกับ เก้าสิบองศา แต่ผงสุพรรณนี่ไม่ใช่เก้าสิบครับ ยืดขึ้นไปอย่างนี้นะยืดขึ้นไป และนี่ครับ พระรอดลำพูน นะครับ กรุวัดมหาวันนะฮะ ซึ่ง ทั้งห้าองค์นี้เนี่ยนะครับลุงอิดก็ ติดตัวมาตลอด แต่ละองค์ก็มี ที่ไปที่มา ต่างกัน องค์นี้ปู่เก็บไว้ให้นะครับ สี่องค์นี้ ตอนไปสอนหนังสืออยู่ภาคเหนือนะครับ ได้มา ผมไปลุงอิดไปสอนหนังสืออยู่มหาวิทยาลัย ที่ภาคเหนือนะครับ ก็ได้มา แต่ก่อนนี่โอ้ย นะครับ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับหลังจาก ประสบอุบัติเหตุด้วยตนเองมาก็เลยค่อยสนใจ มีพระอะไรดีๆก็โอ้ยโทษทีนะครับ พระอะไรดีๆก็สรรหามานะครับเก็บไว้ นะฮะ นี่คือ ชุดเบญจภาคีนะครับ จริงๆแล้ว เบญจภาคีเนี่ยนะครับ สนนราคามันก็เยอะนะฮะ ถ้าเป็น ไปได้รวมกันนี้ก็น่าจะเป็นร้อยล้านประมาณนั้นนะครับ นะฮะ ของแท้นะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับจิตใจเราเนี่ยนะใจเรา ให้ความ เลื่อมใสศรัทธานะฮะ พระองค์ท่านก็จะ คือพูดง่ายๆพระเดชพระคุณของท่านก็จะแสดงออกมาเพื่อคุ้มครอง เรา องค์เอียดภาคหลังเนี่ย อุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยไม่ไม่ค่อย จะพบผ่านเท่าไหร่ ครั้งสุดท้ายพา ลูกชายนะครับ ไป รับลูกชายที่เรียนอยู่ที่กรุงเทพคนโตเนี่ย ไป จังหวัด จันทบุรีสายระยองไปจันทร์ตรงนั้น รถมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าโดยบังเอิญนะประมาณ หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยนะครับ ลุงอิด ถ้าเป็นคนอื่นชนแล้ว ชนแล้ว ลุงอิดด้วยความ คือพูดง่ายๆหนึ่งในตัวเองก็ มีความเลื่อมใสใน ในพระ เกจิอาจารย์ดังแล้วก็ มี ความระแวดระวังอยู่ตลอดเบรกทันหันบังเอิญรถ รถเก๋งนั้นมันไม่ปัดนะครับถ้าเป็น รุ่นไหนที่ ล้อปัดก็ก็ลงถนนไปแล้ว อันนี้เบรก เอ บี เอส เขานะครับ หลวงพ่อจะอยู่ หลายๆองค์จะอยู่ในกระเป๋ากระเป๋าถือของลุงอิดตลอดที่คล้องคอก็ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ ท่านก็คงจะ เมตตาช่วย <laughs> แต่ช่วงที่ประสบอุบัติเหตุใหญ่ที่ว่า ย่าหรือว่าคุณแม่เสียไปนั้นช่วงนั้นนี่ มีติดตัวอยู่ห้าหกองค์ที่เคยเล่าให้ฟังแค่นั้น หลังจากนั้นปัจจุบันก็ ติดตัวมาตอนนี้เป็น ร้อยองค์แล้วมั้งฮะ ที่สะสมไว้ นะครับ ก็บางองค์ที่ชอบมากบางองค์ก็ตามกระแสนะครับ แต่ส่วนมากที่ได้มาส่วนมากลุงอิดจะได้มาด้วยด้วย เหมือนความบังเอิญความที่พระท่านอยากจะมาอยู่กับเราประมาณนั้น บางคนกว่าจะได้แต่ละองค์มานี่ ใช้เงิน ในการเช่าบูชามานะครับ ไม่สนนราคานี่ เป็นราคาที่เยอะแต่ว่าลุงอิดนี่ ไม่นะครับอย่างเช่นนี้ พระรอดลำพูนเนี่ยนะครับ ลุงอิดไม่เคยคิดว่า กรุวัดมหาวัน ของจังหวัดลำพูนเนี่ยจะตกมาอยู่ในมือลุงอิดได้ยังไงนะครับ แล้วองค์นี้ อัศจรรย์ใจมากนะครับ ผงสุพรรณเนี่ยนะ เจ้าของไม่รู้ว่าพระอะไร บอกผมว่าพระนางพญาว่างั้น <laughs> เขาเขาอาจจะดูไม่ออกนะครับ เราก็เลยได้มาด้วยความบังเอิญส่วนองค์เนี้ยนะครับ มีตำหนิตรงเนี้ยนะครับ ถ้างั้นก็ มาอยู่กับลุงซะอย่างนี้นะครับ นะฮะมีตำหนิ ก็มา ส่วนองค์นี้เนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่ามันบังเอิญอย่างไรนะครับ ลุงอิดมีสององค์ กรอบคล้ายกันแต่ไม่ใช่ เหมือนกันโดย โดยดุษฎีนะครับ คล้ายกันแต่ว่า กรอบก็ต่างกันนะครับ นะ คืออย่างกรอบนี้ไม่ต้องไปนึกถึงนะครับเขาทำได้อะไรได้ แต่องค์พระข้างในนะฮะเห็นไหม มีความคล้ายคลึงกัน ไปสอนหนังสืออยู่ภาคเหนือก็เลย เลยได้มานะครับ นะ แต่ที่ ตื่นตาตื่นใจมากเนี่ยนี่ พระโรจน์กับ ผงสุพรรณนะครับ <laughs> ผมไปอยู่ภาคเหนืออยู่ ปีสองปีมั้งครับนะครับก็ไปคลุกคลีกับชนเผ่าต่างๆพวกม้งพวกเย้าพวกอะไรนะครับกะเหรี่ยงอะไร คือกลุ่มพวกนี้ก็มีพระดีๆอยู่นะครับ แต่บางคนก็ มีเขาก็ เขาเขาเลื่อมใสศรัทธานะครับแต่ว่าถ้าเขาชอบเราเนี่ย ผมเป็นอาจารย์มหาลัยเขาชอบในตัวเราเป็นกันเองอะไรเงี้ย ก็ได้มานะครับ เราก็ รักใคร่นับถือกันนะครับ เขา เรามีแต่ความดีให้เขาก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนเราก็ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็มอบให้เรามานะครับ องค์เนี้ย ก่อนไม่รู้จักนะ ซุ้มกอเนี่ย นะครับคือ จะบอกตรงๆว่า พระ เนื้อเนื้อ ว่านเนื้อดินอะไรต่างๆเนี่ยพระกรุเนี่ยลุงอิดไม่ไม่ ไม่ถนัดพูดง่ายๆไม่ถนัด แต่พักหลังตั้งแต่ เกิดอุบัติเหตุมาหลังจากนั้นแหละครับเริ่มคิดแล้วว่า พระกรุต่างๆนี่ นะ เชื่อไหมว่า ตอนลุงอิดอายุยี่สิบ คือทำงาน ได้ประมาณปีสองปีแรกนะลุงอิดจะเป็นคนที่ มีเพื่อนเขา มีความรู้ด้านด้าน ของเก่านะครับด้านพวกศิลปากรพวกอะไรเงี้ย เราก็ออกตะเวนเที่ยวไปกันนะครับ อุ้ยจะเป็นคนชอบเลื่อมใสศรัทธาในในใน พระพุทธคุณในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆพวกเหล็กไหลพวกไอ้งั่งตาแดงพวกอะไรต่างๆเนี่ยลุงอิดรู้จักหมดเลยฮะ เพียงแต่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆนะครับไม่ได้มาง่ายๆลุงอิดก็จะ เป็นคนชอบเสาะแสวงหา แต่ช่วงนั้นเชื่อไหม พระกรุนี่เข้ามาอยู่ในมือลุงอิดเยอะแต่ ลุงอิดไม่สนใจ เพื่อนกันก็เลยรับไปหมดนะครับ เพื่อนคนนั้นนี่ เขาเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะครับ เขาเป็นคนฝักใฝ่ในเรื่องของของเก่าพวกอะไรต่าง ลุงอิดก็ได้ความเฮฮาสนุกสนานไปกับเขาไป เราเป็นคน ออกค่าน้ำมันอะไรประมาณนั้นเพราะว่า เป็นข้าราชการมีเงินเดือนครับ สิ้นเดือนเงินเดือนออกมาทีแล้วก็ออกค่าน้ำมันไป คนมีรถก็ขับรถไปคนมีความรู้เรื่อง ของเก่าก็ไปด้วยกันสนุกสนานกันไปครับ อยู่กับป่ากับอะไรไป ถึงขนาดไปนอนไปดูกรุต่างๆนะครับ ที่ไหนก็ว่ามี ของดีของเก่าโผล่จากดินมันก็ขับรถไปดูนะครับ นั่งรถไปดู ก็เล่าเรื่องให้ฟังเนาะว่า มันเก่าแก่ขลังยังไง พระนางพญาเนี่ย นะครับ เจ้าของบอกว่ามันแตกนะครับ เขามีอยู่สององค์มั้งฮะ องค์ที่แตกเนี่ยก็เลย ให้ อาจารย์ ที่รักเคารพไป บูชาไปอย่างนี้ ผมก็เป็นที่ไปที่มาของพระแต่ละองค์ไปนะครับ ครับก่อนจะจากกันไปคลิปนี้ก็เนี่ยนะฮะหลังจากเราใส่แล้วนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น องค์ล่างสุดก็จะเป็นองค์นี้นะครับ หนึ่งสอง สาม สี่ห้านะครับห้าองค์นะครับ ก็ จริงๆแล้ว ลุงอิดไม่อยากจะ บอกเลยว่า ชุดเบญจภาคีเนี่ยลุงอิดมีอยู่สองชุดนะครับ สองชุด เดี๋ยวจะให้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่ครับอีกชุดหนึ่งนะฮะ ชุดนี้การได้มายิ่งแปลกไปอีกนะครับ เออคือองค์นี้ก็ พูดง่ายๆก็ได้จากปู่นั่นแหละ ส่วนองค์นี้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอะที่ไปอยู่ภาคเหนือนะครับ ส่วนองค์นี้นะฮะ อันนี้คือ สมเด็จเนาะ ในซุ้มกอนะครับส่วนองค์นี้ เจ้าของไม่รู้จักว่าเป็นพระอะไร <laughs> คือจริงๆแล้วเจ้าของนี่เขาจะ เนี่ยรอยเขาเลี่ยมเขาเก็บไว้แต่เขาไม่รู้ว่าพระอะไรนะครับ ก็คือพระนางพญา ลุงอิดก็เลยได้ อานิสงส์มา ส่วนนี้ฮะ ผงสุพรรณ กับพระรอดนะครับ นี่ฮะ พระรอดลำพูนก็จะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้เก่า คือ ชุด ชุดแรกเนี่ยนะครับ ได้มาด้วยความบังเอิญ ส่วนชุดที่สองนี่ตั้งใจหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้เจ้าของไม่รู้จัก อันนี้ปู่นี่ไป สอนหนังสืออยู่ภาคเหนือนะครับ ส่วนสององค์นี้นะครับ นะฮะ นี่จะจับให้ดู พระรอด ลำพูนกับ นี่ฮะ วีเราเอ๊ะทำไมหลังมันคล้ายๆกันเนี่ย มาถึงบางอ้อโอ้ สมัยแต่ก่อนเนี่ย การเลี่ยมกรอบพระเนี่ยเขาจะ ปล่อยข้างหลังให้เป็นรูอย่างนี้ พระพุทธคุณจะได้แสดงออกได้อย่างชัดเจนอะไรประมาณนั้น นะครับ ไม่เหมือนกับเนี่ย ถ้าอย่างองค์ นี้ฮะเนี่ย องค์นี้เป็นรุ่นหลังแหละ หมายถึงกรอบนะหลังแหละ เนี่ยปิดสนิทอย่างเงี้ยพระพุทธคุณท่าน แสดงออกมาไม่ได้อย่างเงี้ย <laughs> สมัยแต่ก่อนคนแต่ก่อนนะครับเนี่ย รุ่น ปู่ย่า นะครับ ด้วยความตั้งใจหรือเปล่านะครับก็คือ สะสมไว้ให้นะครับ องค์นี้นางพญาเนี่ย เจ้าของไม่รู้จักนะครับ ว่าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนองค์นี้เนี่ยที่ว่า ด้วยความเหมือนของของที่ ลุงหยุดไปสอนหนังสืออยู่ภาคเหนือนะครับ เอ๊ะ ไม่เหมือนกันยังเลยอย่างนี้นะฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า พวก ชนเผ่าต่างๆที่เขาอยู่ ทางเหนือนี่นะครับ เขากรุเดียวกันอะไรประมาณนั้นเสร็จแล้วก็ไป เลี่ยมกรอบไว้นะครับ ลุงอิดไม่ได้เลี่ยมกรอบเองนะครับเนี่ย เป็นจากที่ เก่าๆเขาเขาเลี่ยมมามาให้นะครับ นี่คือชุดที่สองอย่างที่เล่าให้ฟัง แต่ชุดที่สองนี้นะครับลุงอิดจะ ชอบมาก คือไม่อยากจะพูดว่า เบญจภาคีชุดหนึ่งกับชุดสองอันไหนเดียวกันลุงอิดไม่อยากจะ พูดถึงนะครับเพราะว่าอย่าง มันอยู่จิตที่จิตใจเรานี่แหละครับนี่ฮะ ความ รู้ฮะเนื้อมัน สุดยอด ความแตกลายงาอะไรต่างๆ ลุงอิดมองว่า ด้วยความที่เรารักเราศรัทธาหรือเปล่า ถึงได้มาอยู่กับเรานี่ เจ้าของไม่รู้จัก พระอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ย ให้อาจารย์ไปก็แล้วกันนะครับ เขาเรียกผมอาจารย์ ส่วนมากเขาเรียกด็อกเตอร์นะครับให้ด็อกเตอร์ไปก็แล้วกัน องค์นี้ ด้วยความบังเอิญ ที่ไปสอนหนังสือภาคเหนือไปคลุกคลีอยู่กับชนเผ่าต่างๆนะครับ เชื่อไหมว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่งว่า ได้มากับอะไร โทษทีครับหัวเข่าก็โดนไป ตั้งกล้องไป เนี่ย อยากจะให้ดูนิดหนึ่ง เป็น บัตรประชาชนของของชาวเขานะครับเนี่ย ที่ลุงอิดได้มานะครับ ก็ไปรู้จักกับกะเหรี่ยงกับ ชนเผ่าต่างๆอันนี้กับ เหรียญ หลังช้างสามเสียนหนึ่งบาทของรัชกาลที่ห้าเนี่ย ได้มาแยกไว้ต่างหากดีกว่า นะครับ เราถึงการได้มาก็เลย ได้มานำเสนอไปนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ต่ออ่ะต่อนะครับ จริงๆแล้ว ความที่ว่า เรา ชุดแรกเนี่ย โดยความบังเอิญ แต่ชุดที่สองนี้น่าจะด้วยความที่ตั้งใจที่จะ มาอยู่กับลุงอิดนะครับ เนี่ย รุ่นปู่งั้นนะฮะอันนี้ไปสอนหนังสือ อยู่กับชนเผ่ากะเหรี่ยงอะไรต่างๆนะครับเผ่าย้อมูเซอร์อะไรลุงอิดไป คลุกคลีตีโมงอยู่เขาอันนี้เจ้าของไม่รู้จัก ส่วนสององค์นี้นะครับ คือตั้งใจ คือพวกชนเผ่าก็ตั้งใจให้นะครับอย่างที่เล่าให้ฟังว่า นี่ บัตรประชาชนของเขานะครับ ลุงอิดก็มักจะไป รู้จักกับชนเผ่าพวกผู้สูงอายุหัวหน้าเผ่าอะไรต่างๆนะครับ นะ ก็ น่า เลื่อมใสน่าศรัทธานะครับ สำหรับชนเผ่าต่างๆที่ลุงอิดเข้าไปคลุกคลีกับเขา เป็นการใช้ชีวิตที่สนุกสนานนะครับของเขา ตามความคิดของลุงอิดนะ นะครับเขาอาจจะอยู่ด้วยความแร้นแค้นความยากไร้ บางแห่งเนี่ยไฟฟ้าไม่ถึงอะไรประปาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางแห่งไฟฟ้าพอมีเข้าถึงบ้างก็ แต่ส่วนมากที่ลุงอิดเข้าไปคลุกคลีคือ อยู่ในป่าในอะไรซึ่งบางที ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง พอแต่รถจะไปจอดเข้าถึงเข้าหากันได้เราไปนั่งเล่นคุยกับเขา คนเฒ่าคนแก่ไปนะครับ นี่ฮะ พระโรจน์ ลำพูน กรุวัดมหาวันนะครับ นี่ก็ นี่ฮะ พงสุพรรณ นะครับ สองชุด ก็ ท้ายนี้ก็ อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ช่วยกด ติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ลุงอิดจะได้จัดทำ คลิปใหม่ๆเพื่อมา ให้พวกเราได้รู้ได้ทราบกันนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนี่จะ นำเสนออะไร พระองค์ไหนบ้างนะครับให้พวกเราดู ก็มีรูปหล่อหลวงหลวงพ่อเงินก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถ่ายให้เราดูนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะฮะ หลวงพ่อรวยองค์ หลายๆองค์นะครับที่เก็บสะสมมาไว้นะครับ จริงๆแล้วมันจะมี พระ ปัจจุบันที่กำลังในโลกโซเชียลเขากำลังนั้นก็พอมีบ้าง นะครับ แต่ลุงจะ มีพระ เก่าๆนะครับที่ เริ่มสายศรัทธาท่านก็มีมาหามาไว้ ส่วนมากก็ โน่เนี่ยผลิตในปีก่อน สองพันห้าร้อย ประมาณนั้นนะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับมีอะไรก็กริ้งกลางกันเข้ามานะครับที่ช่อง บ้านสวนลุงอิด นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ